ทองมันขึ้นเพราะอะไรคำตอบมันก็คือเงินมันขึ้นเพราะอะไร
ทำ all time high ใหม่แล้วก็ทำ all time high ใหม่อย่างต่อเนื่อง
คือง่ายๆเลยก็คืออะไรที่ถือเป็นเงินสดแต่เปลี่ยนเป็นทองได้เพราะว่าตอนนี้ liquidity ของทองคำมันสูง
เห็นทองเหมือนเป็นพระเอกแต่จริงๆ silver เนี่ยพระเอกกว่า
นะครับมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับทองคำมาก
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะ คือเห็นราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงมากด้วยนะคะ คือจะตีความได้ไหมคะว่ายังมีความกังวลใจที่ทำให้คนนั้นยังเข้าไปถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอยู่ค่ะ
ความจริงนะครับความตึงเครียดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับมันก็เป็นหนึ่งผมขอใช้คำแล้วกันว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำ all time high ใหม่แล้วก็ทำ all time high ใหม่อย่างต่อเนื่อง
แต่ตอนนี้ผมคิดว่า 15-20 นี่คืออย่างน้อยแล้วอะ แล้วเปลี่ยนเหมือนกับเหมือนที่จีนเปลี่ยนเหมือนที่ทั่วโลกเขาเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนจากดอลลาร์เปลี่ยนจากเงินสดมาเป็นทอง
สำหรับ Silver ปีนี้ Return คือ ประมาณ 84% แล้วนะคะ ทองคำนี่ยังเกือบๆ 60
ในรอบเนี่ย20 กว่าปีที่ผ่านมา 25 ปีนี่คือกราฟ 25 ปีของ Golden Silver Ratio เนี่ยถ้าเราอยู่ในทศวรรษที่แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าทองกับ Silver เนี่ยมันอยู่ใน range ประมาณเนี้ย50 เห็นไหมครับ อยู่ใน range ประมาณเนี้ย50 ทีไรมีย่อลงมา 30 บ้าง 50 ทีไรเด้งทุกที ขึ้นไปประมาณ 70 ทีไร 70-80 ทีไรก็ลงทุกทีนะครับในรอบ เนี่ย20 กว่าปีที่ผ่านมา
เพียงแต่ว่าทุกอย่างที่เราใช้ในเหตุผลของทอง เราอาจจะต้องลดทอนมันลงมาหน่อย แต่แค่หน่อยหนึ่งเนี่ย แค่นี้เนี่ย ถ้าเราดูสเกลการขึ้นของทองนะราคานะ ตั้งแต่ 1,700 มานะ คุณไม่น่าจะแปลกใจนะครับว่าเงินเนี่ยอย่างน้อยมันต้องขึ้น เป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์
เราจะมองผลกำไรนะครับ ว่าให้เขาขึ้นไปได้เหมือนสมมุติ silver ให้ขึ้นเป็นเลข3ตัว3หลักนะครับเป็น100เหรียญ นะครับก็ประมาณสักเพิ่มอีก 80-90%
ถามว่ามันเป็นทีน่าเทรดหรือเปล่าช่วงนี้นะครับผมคิดว่าไม่ได้เป็นทีน่าเทรดนะครับสินทรัพย์อื่นๆก็ยังคงปรับตัวขึ้นได้นะครับนั้นเองคิดว่าไม่ใช่ทีน่าเทรดนะครับณภาวะณตอนนี้
ถ้าในมุมมองของการเก็งกำไรผมคิดว่ามันได้ระดับหนึ่งแต่มองว่ารวยเลยอย่างเงี้ยในการลงทุนทองคำผมคิดว่าต้องเก็บไว้นานหน่อย เก็บในช่วงที่ผ่านขาลงของเขาด้วยก็จะยิ่งได้เยอะ
วันหนึ่งเนี่ย